โอเคครับผมก็สวัสดีครับทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับ Chutp_.T วันนี้ก็พบกับซีรีส์พี่โดอีกแล้วนะท่านผู้ชมก็อาจจะมีแพ้บ้างอะไรบ้างครับก็หลังจากนี้ก็จะทำทีมให้ดีขึ้นนะท่านผู้ชม เกมนาทีเจอกับลีดยูไนเต็ดครับมีอยู่ศูนย์แต้มครับท่านผู้ชม ในที่โหลเลยแหละท่านผู้ชม แต่มาดูทีมของเรากันก่อนนะท่านผู้ชมผมว่าโปกูเนี่ยคือตัวแบกของแบบว่ายุคใหม่เลยครับท่านผู้ชมอาจจะต้องขยับขยื่นนิดนึงอะไรอย่างนี้คริสมอลลิงนี่ผมไม่แน่ใจว่าเจ็บกี่สัปดาห์นะแต่น่าจะไปนานเลยแหละท่านผู้ชม แล้วยังมีมิเกลสันนะครับที่โดนใบแดงท่านผู้ชม มีตัวอื่นครับที่อาจจะใช้งานได้อยู่เดี๋ยวค่อย rotation กันฮะโอเคลุยครับเจอกับลีดยูไนเต็ดนะท่านผู้ชม pre-match ก่อนครับผม นัดนี้โอ้โห แพ้มาสามนัดครับ แล้วชนะมาหนึ่งนัดโอ้โหแผนเดียวคล้ายๆเราเลยท่านผู้ชมเล่นเป็น gegenpressing นะท่านผู้ชม โอเคอาจจะต้องจัดทีมสักหน่อยครับเพราะว่ากองกลางอะไรเรามัน มันก็เจ็บนะท่านผู้ชมต้องใช้สำรองสำรองแล้วล่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเปลี่ยนอะไรที่ไม่ได้ไม่เคยเล่นเอาเข้ามาครับคามาร่าอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งนะที่ผมว่าเอ้ยก็โอเคอยู่นะแต่ stat ค่อนข้างน้อยครับแต่ละคนฮัสซันนี่ต้องเล่นแบ็คนะเพราะว่าให้โอกาสเขาได้ลุยครับเอาฮัสซันคนพี่มาเล่นกลางแล้วกันนะท่านผู้ชมผมว่าได้อยู่อะเล่นปีกได้ครับกลางก็น่าจะได้แหละฟูจิวาระหน้าบึ้งเลยครับมีวีอบ้าด้วยอ่ะเอาวีอบ้าตัวจริงก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนออกนะท่านผู้ชมครบเซตนัดเดย์โอเคลุยครับ กองหน้าก็เหมือนเดิมครับเป็นเฟอร์นันเดสนะแล้วก็มีริเบโร่ครับตัวเชื่อมแล้วก็ ปีกซ้ายเป็นวีอบ้าปีกขวาเป็นโปกู กองกลางสองคนเป็นฮัสซานกับแม็กแคนครับ ส่วนแบ็กซ้ายเป็นเบสแบ็กขวาเป็นฮัสซานนะท่านผู้ชมแล้วก็มีสโตนี่กับพาเชโคครับเลยมีบาเลล่าเช่นเคยเป็น goalkeeper นะโอเคท่านผู้ชมลุยเลยลุยกันเลยไม่ให้เสียเวลาฮะ นี่โอ้โหผมเท่มาก นิโคโล คาซาเล่ เจอที่เอลเลนโรดครับบ้านของ ลีดยูไนเต็ดนะท่านผู้ชม แบมฟอร์ด นี่ไงฮัสซานโอเคได้อยู่ปาเชโก เยี่ยมครับ แม็กเคน โอเค จ่ายให้โปกู โอ้โหจากขวาจะซ้ายเขาก็ได้หมดจริงๆครับโปโอ้โห ติดครับยิงติด จ่ายโอ้โห เอามาดู โอ้ยยังได้อยู่อืมดีนะยิงติด ยิงติดคานครับสวยอยู่ครับคานรับไว้โอ้โหฮัสซาน ได้อยู่เฟอร์นันเดสลิเบโล โอ้โห การันโต ยังไม่มีอะไรนะเกมนี้ท่านผู้ชม เบสจ่ายไปโอเค เบียบ้าโชว์ของหน่อยเว้ย ซื้อแล้วเนี่ยจะซื้อเองนะเนี่ย โอเคเบียบ้าครับ บอดี้เบียบ้าเลี้ยงมาแล้วเบียบ้าโอ้โหติด ยังติดอยู่เหรอโอเคเบสมาเติมได้สวยอยู่โอ้โหเฟอร์นันเดสวิ่งจ่ายเหี้ยมากครับท่านผู้ชม โอ้หมดเวลาครึ่งแรกแบบไม่มีอะไรเลย โอ้โหเว้ยอุตส่าห์ได้บุกนะท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นไร หนึ่งหนึ่งก็สวยอยู่ท่านผู้ชม โอ้โหเบสเบสก็ไม่ไหวเอาแต่ทำออกเองครับฝั่งโน้น ลีดยูไนเต็ดแล้วทำออกเองโอเคบอลที่ฮัสซาน ฮัสซานจ่ายให้ริเบโร ริเบโรให้กับเฟอร์นันเดส เฟอร์นันเดสบาเรแล้วมีโอกาสเรียบร้อยเลยครับไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับเฟอร์นันเดส โอ้โห บาดิครับนี่ ยอดกองหน้าของเราครับปลายยี่สิบขวบนี่จัดให้แล้วครับผมเฟอร์นันเดสฮะ นี่ เฉิดเฉิดฉายจริงๆท่านผู้ชมไปดูเฟอร์นันเดสโอ้โหแหวกสวยมาก
And there's certainly no doubt about the finish.
อือหือสวยจริงครับ เฟอร์นันเดส หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเปสตันอ่าเกมของเปสตันแล้วท่านผู้ชม เตียโก้เฟอร์นันเดสสัญชาติโปรตุเกสนะ อ่ะเราอาจจะต้องเปลี่ยนตัวครับเพราะว่า ปีกซ้ายเราไม่ทำงานเลยฮะ ไอเบียบ้ามันไม่ไหวเลยมันถึงเวลาของฟานเอ็กซิลดอนเกนแล้วท่านผู้ชม ฮัสซานคนพี่นี่ก็ได้อยู่ ปาเชโก้ก็โหดไปครับ ก็ได้อยู่นะ แต่ว่าผมว่าแบ็คเนี่ยต้องเปลี่ยนครับ อ๋อเทเลอร์มาเล่นแทนเบสครับมาเทเลอร์ มา เปลี่ยนตัวครับสองคน เป็นโซนซ้ายทั้งหมดเลยนะ ฝั่งซ้ายโอเคแบ็คแคนโอ้โหแบ็คแคนเล่นดีอยู่ท่านผู้ชมแต่ดักบอลแบบไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เบอร์กินส์ โอ้ยเวอร์ตันสองศูนย์แล้วครับกรอนโตโอ้โห ยังไงยังไง ยังไง โอ้โหแล้วยิงเข้าง่ายๆเลยครับเพอร์กิน หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับลีดยูไนเต็ดโอ้โหเปซัน มันยิงง่ายไปไอเนี้ยคือเราปล่อยให้ตัวนี้หลุดไงก็เรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชม โอ้ยืนแบบไม่มีใครบังด้วย โดนเลยครับเพอร์กินโอ้โหอยู่ในมุมอยู่ในกรอบแบบสวยมากท่านผู้ชม มาเปลี่ยนตัวแล้วนะ เอาหน่อยเว้ยอาโบริโค อามูริโค โอ้โห จะเล่นกับคริสเตนเซนไงเอาแต่บอลออกแล้วครับคริสเตนเซนเอ้ย เอาเปลี่ยนตัวบ้างครับ เอาเปอร์กินออกเลยเหรอเพิ่งยิงเมื่อกี้นะ ออกเลยครับดียูไนเต็ดโอเค
The majority of the ball
เทเลอร์
really creating too many.
เทเลอร์เล่นกับอามูริโคอามูริโคยังไงอามูริโค โอ้โหอามูริโค นี่ไงรีเบโลสวยครับอามูริโคโอ้โห ลงมาก็จ่าย assist ให้เลย ให้ริเบโลซัดครับนี่ไง เอาให้ครับผมนี่สวยจัดครับผม สวยเว้ยริเบโล สองประตูหนึ่งครับเกมกลับมาอีกครั้งครับเปซันนี่เราดูโอ้โหแหวกไปอย่างสวยครับจ่ายงามๆครับแล้วจ่ายเพื่อนแล้วก็ซัดเลยริเบโลตรงนั้นพอดี โล่งๆครับ งามๆเลยครับลูกเด สวยครับเกมบอกเปตันแล้วท่านผู้ชม อย่าให้ไปถึงกองหลังเราได้อะงั้นเราสวยฮะ คาเซเล่ โอเคอาบูริโคสวยครับ ลงมาแล้วแบบเกมเปลี่ยนของแท้ โอเคจ่ายให้โอ้โหริเบโรจะจ่ายให้แบบฮาซานคนพี่ไง เอาไปดู โอ้โหแล้วโดนครับกานันโต มันแหวกไปไอ้ดีอีกแล้วไอ้ดีอีกแล้ว แบมเฟิร์ดสวยเซฟสวยครับผมบาเลล่าเฮ้ย มันต้องอย่างนี้เว้ยของแท้โอ้โหแบมฟอร์ดออกครับแล้วใครเข้ามาเอ่ย ใครไม่รู้เหมือนกันชื่อยาวมาก เป็นลัสเตอร์ โมโกโค โมโกโคเหรอโมโกโคเหรอโอเคแม็กแคนได้อยู่ถึงเวลาสวนครับถึงเวลาสวนของเปซันแล้วเอาดิ เอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิโอ้โหแล้วแหวกมาสวยครับอาบูริโก จ่าย โปกูเรียบร้อยครับ มันงามจริงๆครับลูกนี้ โอ้โหอธิบายจังหวะไม่ถูกครับแต่มาอย่างสวยครับผมนี่ไงแล้วโปกูอยู่ตรงนั้นก็ซัดไปเลยดิฮะ โอ้โห เรียบร้อยครับสามประตูต่อหนึ่งกับเปซันแล้วดูอโมริโคจ่ายมา ไอเฟอร์นันเดสแล้ว นี่ไงโปกูตรงนั้น เฟอร์นันเดสจ่ายครับ จ่ายคืนไปอีก โอ้โหสวยครับแล้วริเบโรหลอกให้อย่างงามเลยท่านผู้ชม เรียบร้อยดีครับโดนฮะลีดยูไนเต็ดสามประตูต่อหนึ่งครับ เกมของทางเปซันละโอเคถึงเวลาดาวรุ่งลงมาแล้วท่านผู้ชมอาจจะต้องเปลี่ยนละ ปูปูมาเล่นเล่นนี่แหละท่านผู้ชมสตีเวนลงมาไม่แค่นต้องเปลี่ยนเปลี่ยนบ้างนะฮะเนลสันนี่คือคนซื้อมาขอซื้อเยอะมากครับเกมนี้ให้โอกาสหน่อยแล้วกันสำรอง มา เปลี่ยนตัวหน่อยครับเฟอร์นันเดสออกเลยเอาสเตเวิร์ดมาท่านผู้ชม ฮัสซานออกด้วยฮะ ฮัสซานคนพี่นะคนน้องยังอยู่ คือต้องเล่นเป็นตัวหลักอ่ะฮัสซานคนน้องอ่ะ เพราะเราไม่มีแบ็คแล้วท่านผู้ชมโมโคโค โอ้แล้วมันเปิด ไปให้
We have live Premier League action coming up for you soon on E A T V.
โคนอน โต้อีกแล้ว จอร์จิโน่
It's Leeds United facing Manchester United.
อุ้ย
That
นี่ไง
really entertaining game.
ได้อยู่โดนบอลนะครับนี่โปโก คามาร่า โอ้โหคามาร่าจ่ายติด
Doesn't have to do it on his own.
โอ้โหแล้วอยู่โบโคโค่โอ้โห ซัดครับ แต่อย่างที่ยังได้อยู่นะ เดี๋ยวได้เตะมุมครับลีดเต็ด เดี๋ยวส่วนยังไง แล้วโบโคโค่โอ้โหเซฟสวยครับลิเบโร เออบาเลล่าโอ้โห เอา เอามาดู อาดัม อาดัมโมโคโค่ยังไงโอเคสโตนี่สวยครับสโตนี่ ไม่ทำให้ผิดหวังสตีเวิร์ดสตีเวิร์ดความไวเป็นของปีศาจอยู่แล้วโอ้โห ไปไม่ถึงครับ แต่ไม่เป็นไรครับสามต่อหนึ่งครับผมนี่ ลีดยูไนเต็ดพ่ายคาบ้านให้กับเปซันครับท่านผู้ชม นี่พี่โดโค้ชพี่โดบอก สุดยอดไว้ลูกทีมผมดีครับนี่ครับลูกทีมผมครับนี่ โอ้โหแล้วเสียงโหดังมากดังลั่นเลยครับโอ้โหเออร์เนสโปกูก็ซัดไปแล้วหนึ่งลูกนะโอกาสยิงสองครั้งครับ
Performance sums him up, really.
ซัดไปสองลูกเอ้ยหนึ่ง
Never disappointed with what he did.
ลูกก็สวยอยู่สวยจริงตรงนี้
Such a good player.
อนาคตใหม่ของทีมเราเลยก็ว่าได้ครับท่านผู้ชมก็ถือว่าแก้ตัวกลับมาได้ก็สวยครับถือว่าสวยมากเลยท่านผู้ชม แฟนๆเดือดีใจมากอ่ะท่านผู้ชมโอ้แมนยูชนะสเปอร์หนึ่งศูนย์ครับ แม่ชีวิตจริงขออย่างนี้ด้วยนะ แต่ผมขออนุญาตไปเปลี่ยน squad นิดนึงฮะคือที่ต้องเปลี่ยนเลยก็คือมีฮัสซานคนพี่อยากให้เล่นกลางได้ด้วยครับเราจะได้ให้เขาเล่นเป็นกลางไปเลย เล่นอย่างอื่นแล้วแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ผมว่าเป็นกองกลางไปเลยน่าจะเฟี้ยวกว่านะฮะท่านผู้ชม มาเจอกับ เวสต์แฮมครับโอ้โหได้เจอแมนยูด้วยท่านผู้ชมนัดต่อไป รีแมตช์ก่อน ผมเวสต์แฮมนี่เราเคยไปถล่มมานี่หว่าท่านผู้ชม บอกเลยมันไม่เท่าไหร่หรอกจริง เราจะเก็บขุมกำลังไว้เจอกับแมนยูนะท่านผู้ชม อาจจะมีบางคนที่ลงไม่ได้นะครับผมไม่เอามาเล่นก่อนอลอนโซแล้วกันนั่นนี่หรือเราเก็บตัวแบบเป้งๆไว้นัดหน้าดีกว่าเนาะเอาเบสลงดีกว่าครับ อะไรก็พักรุ่นใหญ่รุ่นโตเลย ฟูจิวาระเล่นหน้าได้ครับเดี๋ยวลองดู เอาซีเวิร์ดตัวจริงแล้วกันเอาดิเบโรเดี๋ยวสำรองไปเดี๋ยวค่อยเล่นนะครับ เจอกับเวสต์แฮมเฉยเราก็ต้องพักตัวตัวหน่อย พอนัดหน้าเราได้เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะก็เป็นทีมที่เอาเรื่องนะฮะไม่ใช่ขี้ๆนะ ลุยครับ มาครับ เบสซันเจอกับเวสต์แฮมท่านผู้ชม
Goals in his last three matches, and you can't
แต่โปกูยังต้องได้ลงนะผมบอกเลยว่าไอคนนี้มันเฟี้ยวจริงครับ The New CR7 เลยก็ว่าได้โปกูนะ เฮ้ โดครับคุยกับเดวิดมอย มีดาโล่ด้วยท่านผู้ชม นี่โดครับมามาจับมือเลยครับคุณมอยพี่มอยลุงมอย มาท่านผู้ชมลุยครับศึกนี้ กัปตันฮุมเมลลงเองเลยนั่นนี้
The weather forecast has promised us an agreeable day for football.
อ่ะจ่ายบอลครับ
That's exactly what we've got.
ฟูจิวาระ
I'm Derek Rae, and a
ฮัสซาน
in the commentary box
โอเคโปกูโอ้โหโปกู
action
โชว์ให้ดูว่าโปกูเป็นยังไงโปกูจังหวะแรกมาโอ้โห เรียบร้อยครับ ใบเหลืองครับในกรอบเขตโทษด้วยโอ้โหฮิวโก้บูเอโน่ครับ
He was always
เรียบร้อยเลยท่านผู้ชม นี่ไงโอ้โหจังหวะแรกก็เรียบร้อยเลยครับ บูเอโน่ เรียบร้อยครับ นี่ไงแล้วเตะจุดโทษครับนาทีที่สามด้วยท่านผู้ชม เอาไงโอเคไม่ต้องสอนเพื่อน
This to open the scoring here.
เตะบุบนี่อ่ะเตะจุดโทษไปดิโปโกโอ้โหเรียบร้อยครับหนึ่งประตูศูนย์ครับเปซันโอ้โห นี่ไง แล้วโปกูซัดไปแล้วครับหนึ่งลูกสวยงามครับเรียกจุดโทษเองด้วยนะท่านผู้ชม มาเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเปซัน นาวาโลนี่แบบโอ้โหอะไรวะเนี่ย
Let's take another look. Chooses the right
เริ่มมาไม่กี่นาทีก็โดนเลยครับอืมอืมเรียบร้อยครับโปกูงามมาก สวยครับโปกู หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเปซัน สี่โกสี่แมตช์ถือว่าฟอร์มดีมากนะโอ้ยบอกเลยว่านัดหน้าต้องไปยิงแมนยูให้ได้ คือต้องมีโปกูนะท่านผู้ชม
West Ham get us moving again, and a swift response required
จุดโทษนะ มาเริ่มกันต่อครับ ดาโล โอ้โหดาโล โบเว่นโอเคลิชสวยอยู่สตีเวิร์ด สตีเวิร์ดได้อยู่โอ้โหสตีเวิร์ดสวยจัด ได้อยู่ได้อยู่บังบอลไว้บังบอลไว้ นี่ไงให้กับฟูจิวาระโอ้โหกองหน้าชาวญี่ปุ่นคนนี้อ่ะโอ้โหยิงอะไรวะเนี่ยน้องเฮ้ย
He really should be working the goalkeeper there.
โอ้โหยิงออกไปเลยครับฟูจิวาระ โล่งๆนะใครเห็นก็ว่าเข้าแต่ไม่เป็นไร ให้เด็กมันได้เล่นหน่อยครับ โอเคบอลที่บูเอโด เอาอีกเหลืองนึงไหมจ้าบูเอโน ไคโอจอร์ดโอ้โหแล้วโล่งๆเลยครับ ดิเวตันโอ้โหแล้วสวยครับบาเลล่า เซฟสวยนะ โอเคชางซูเตะมุมครับ เตะมุมมาแล้ว อยากได้อยู่โอ้โหบาเลล่าเซฟสวยว่ะ สวยครับน้อง โอเค เบียบ้าเบียบ้ายังไง โอเคจ่ายให้ลิช สตีเวตสตีเวตยังไงครับโอ้สตีเวตเลี้ยงเองเลยสตีเวตนี่ไงนี่ไง ช้างซู จะเข้าสักหน่อย บูเอโนอีกแล้ว นิวตัน ชเวซังซูครับโอ้แล้วบูเอโดไปอย่างงี้บูเอโด โอ้ยฮาซานสวยอยู่บาเลล่า สวยแล้วเนี่ยเซฟสวยมากครับบาเลล่า ปาเชโก เอา ชิบหายครับท่านผู้ชมได้อยู่ยังได้อยู่เขี่ยวไปโอเค เบส เวียบ้าครับได้เวลาเผาเผาดาโล นี่ไงโอ้โห ผ่านดาโลอย่างงามเลยครับเบียบ้า แล้วมาอย่างนี้ยังไงครับเบียบ้า เปิดมาอืมโดนบอกออกโดยบูเอโดนะเกชางซู ได้วัดกันสุดครับได้วัดกันสุดซอยเลยแหละจังหวะนี้จารอดโบเว่น โบเว่นยังไงโอ้โหแล้วมันจ่ายให้กับ ดาวส์ ไคไคโอจอร์ดนี่ปาเชโก้สวยครับปาเชโก้ ชางซูเตะมุมอีกแล้วไอตัวนี้อีกแล้วคุณผู้ชมวิ่งก็เกือบแล้วนะ ดีครับโกเรายังเซฟได้และยังมีปาเชโก้อยู่ตรงนั้นไงโอ้โหถือว่าสุดยอดไปเลย ใครเห็นก็ว่าเข้า แล้วโบเว่นมาอย่างนี้แล้วโบเว่นนี่ไง จะเล่นมุมแคบไงนี่ไง บาเลล่าก็รู้ทันไงก็เซฟไปครับงามๆนะผู้ชม โอ้โหถือว่าได้อยู่ครับบาเลล่า ไอเด็กคนนี้มันมีของจริง อ่ะ พร้อมสวนก็เบียบ้า แล้วจารอดโบเว่นเบียบ้าเข้า tackle ไปหนึ่งที แล้วโบเว่นคืนให้กลางครับดาวส์ ช้างซูเหรอนี่ไงฮุมเมลเตะออกไปเลยครับคุณผู้ชม เตะออกข้างไปเลยนะ ดาโลเป็นคนทุ่มครับ ดาวส์ ช้างซู ฮอต ดาวส์ สวยครับ สวยไว้น้อง เบสโอเคฟูจิวาระ ฟูจิวาระก็ให้แม็กเคนแม็กเคนจ่ายให้โปกูโปกูเล่นกับเส้นอย่างนี้ริมเส้นอย่างนี้ยังไงครับโปกูโอ้โห โอ้โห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  ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วสุดยอดจริงๆหมดครึ่งแรกครับโอ้โหเกือบได้นะโปกูเมื่อกี้แต่ไปยิงมุมแคบไงโอ้โห แต่โชว์จังหวะเลี้ยงริมเส้นแล้วบอกเลยว่าโคตรอันตรายครับ ชางซู ชางซูก็ไม่เท่าโปกูพุ่นตรง ว่าทีมเราค่อนข้างลงตัวอยู่นะท่านผู้ชม
The ball rolling again.
ถ้ายังไม่โดนก็ไม่เปลี่ยนอะอะไรประมาณนั้น
Can they come up with a response?
ชางซูเหรอแม็กเคนดักมันไว้ได้สวยครับฟูจิวาระจ่ายให้สตีเวต ไม่ทันครับ ไม่รู้กันไงไม่เป็นไร บูเอโน บูเอโนเหรอ บูเอโนเหรอโอ้โหแล้วเล่น ยังไงบูเอโนเล่นตรงเส้นอย่างนี้โอเคดึงออกมาก่อนครับตอนนี้แล้วเปิดก็มาโอ้โหเบสยังได้อยู่ นี่ไงเวียบ้าสวยครับเวียบ้า เป็นเตะมุมครับของเวสต์แฮม ไว้ถือว่าสวยแล้วไคโอจอร์ดออกครับแล้วใครเข้ามาเอ่ย ไคโอจอร์จี้เอาคิมิเนสเข้ามาครับเราคิมิเนส ดาว โบเว่นโบเว่นมันชอบยิงมุมแคบ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับชางซูโอ้โหมันยิงทีมเราแล้วท่านผู้ชม โอ้โหเชวชางซูครับ ซัดกับรับหนึ่งลูกครับท่านผู้ชม
Let's look at this again. He's done superbly
กลับมาสู่เกมครับเวสต์แฮมหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
No mistake with the finish.
มันดูโอ้โหยิงสวยจัดเลยลูกนี้
Composure there.
โบเว่นจ่ายให้อย่างสวยเลยครับ ไม่มีใครเข้าโบเว่นเลยนะ ไอต้องเปลี่ยนตัวครับมา ก็คือไม่โดนก็ไม่เปลี่ยนนะว่างั้นเถอะเอาฮัสซานมาแล้วกันฮัสซานเล่นตรงนี้ได้ไหมเล่นได้ครับฮัสซานมันถึงเวลาของฟานเอ็กเซลดองเกนแล้วคุณผู้ชม มา กวัดเมาส์มา แต่กัปตันฮูเมลต้องอยู่แบบผมว่าอ่าลิชอาจจะต้องเปลี่ยนครับเป็นมาวีนมาแวะหรือเอาเนลสันแล้วกันท่านผู้ชม ผมว่าเอาฮัสซันเล่นปีกดีกว่าครับมาแล้วเอาโกกูมา เอ ซี เอฟ มาถึงเวลาต้องแก้ไขแผนหน่อย เปลี่ยนครับ มาท่านผู้ชม ฮัสซันสองคนบอกเลยว่ามีเฟี้ยวโอเคโปกู จ่อให้แบ็คเคน โอเคโปกูโอ้โห กิมิเดส โอเคแบ็คเคนครับ ได้อยู่สตีเวิร์ดสวยครับสตีเวิร์ด สตีเวิร์ดเห็นช่องอามูริโกอามูริโกโอ้โหโล่งๆอย่างนี้เลย มันเข้าทางเข้าทีก็เรียบร้อยดีฮะฟานเอ็กเซลดองเก้นลงมาปุ๊บก็ซัดปั๊บท่านผู้ชมปีกขวาปีกซ้ายเราคือแบบอันตรายทั้งสองพูดตรงๆ สวยครับอามูริโก นะกลับสู่เกมครับท่านผู้ชม เกมของเปสตันอีกครั้งครับ
Well, as we see it again, he was
จากลูก ประตูของอามูริโก
really simple
ทำให้เปสตันตอนนี้ตามไปสองประตูต่อหนึ่งนะ สวยครับ อันนี้อาจจะเป็นนิว CR7 ก็ได้อามูริโกก็ถือเฟี้ยวเหมือนกันครับถือว่าเฟี้ยวเหมือนกัน ชางซูไอตัวที่ยิงเราเมื่อกี้
Jimenez.
ชิมิเดส นี่ไงเบส สวยครับเบสอามูริโค เซเวต โอ้โหซิเวตจ่ายติด ไม่เป็นไรได้อยู่ ติดดาโล่ครับ เป็นดาลั่วเลยโอเคเนลสัน จ่ายให้โปกูโปกูเห็นชอบแล้ว จ่ายให้สตีเวิร์ดได้อยู่สตีเวิร์ด เอาดิ สตีเวิร์ดเรียบร้อยครับสามประตูต่อหนึ่งอีกครั้งครับนี่เปสตันเดจาวูโหวะอะอะเลยจังหวะนี้นี่ไง สามประตูต่อหนึ่งครับสวยครับสตีเวิร์ด ก็ยังเป็นกองหน้าที่ไว้ใจได้นะสตีเวิร์ดท่านผู้ชม เดี๋ยวไม่เปลี่ยนให้เขาเล่นเต็มเกมไปสตีเวิร์ดนะท่านผู้ชม สวยครับสตีเวิร์ด ซัดไปแล้วโอ้โหงามๆเลยครับลูกนี้ คือความแข็งแกร่งอะไรเขาได้หมดนะสตีเวิร์ดอะไม่แย่เลยครับ สามประตูต่อหนึ่งครับสามประตูต่อหนึ่งครับจังหวะนี้งามๆไปเพสซัน โบเว่น อ่ายังได้อยู่ดองเกน โบเว่นจ่ายให้ชางซูแล้วชางซูหลุดเข้ากรอบเขตโทษแล้วยังไงเปิดครับชางซู โอ้โหแต่เปิดออกก็งามอยู่ท่านผู้ชม แต่เราไม่เปลี่ยนตัวด้วยอะ มาเลล่าเวล ปาเจโก ฮูเมลครับ แล้วอามูริโคได้บอลอามูริโคยังไงอามูริโคอามูริโคอามูริโคครับเลี้ยงมาอย่างนี้ พอเลี้ยงเดียวอู้แล้วซัดเลยครับ ติดเซฟนะเสียดาย เสียได้อยู่ ไม่แย่ไม่แย่ครับคุณผู้ชม ดาวส์ เชวชางซูครับ บอลที่พอต เบสโอ้โห โบเว่น บอลที่บิคีบิเดส นี่ไงจ่ายติดฮุมเมลไง นี่ไงฮุมเมลให้ซีเวตซีเวตเห็นโปกู แล้วโปกูยังไงโปกูยังไงโปกูยังไง อืมโปกูไปอย่างนี้มันต้องได้แล้วแหละ จังหวะนี้โอ้โห อ่ะยังได้อยู่เบส อ่าอามูริโคครับอามูริโคโอ้โห เกือบยิงเข้านะ แต่ไม่เป็นไรครับสามประตูต่อหนึ่งก็ถือว่าสวยนะครับเดวิดมอยครับโดนครับเออขอบคุณมากครับพี่โดบอกเฮ้ย ดีมากครับเด็กๆวันนี้ เดวิดมอยหน้าบูดหน้าบึ้งไปเลย แต่การลงสนามของอามูริโคบอกเลยว่าทำให้เกมเรานี่แบบดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดจริงๆท่านผู้ชม
Play was outstanding. He certainly
แต่สิ่งที่ขาดหายไปในเกมนี้คือฮัสซานคนพี่ที่เล่นตำแหน่งปีกขวา แม่งไม่มีอะไรเลยท่านผู้ชม ผมว่าโปกูอะปีกขวา ในนัดหน้านะที่เจอกับแมนยูนะครับ แล้วสตีเวิร์ดปีกซ้ายผมบอกเลยว่าเด็ดดวงคู่นี้ นี่พี่โดครับพี่โดสัมภาษณ์ นี่ แต่เราไม่สัมภาษณ์เลย เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเฟี้ยวเกินนะฮะ